สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้องพามาดูแปลงนาหอมเก้าแปดหรือหอมฟุ้งนะครับตอนนี้ก็เจ็ดสิบสามวันแล้วนะครับออกหมดแล้วนะสำหรับหอมฟุ้งนะครับส่วนตองหนึ่งนะครับยังนะครับยังไม่ออกนะครับออกเล็กน้อยนะครับแต่หอมฟุ้งกับอ่า เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด ออกแล้วนะครับมีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาว่าในช่วงข้าวตากเกสรนะครับเราสมควรที่จะฉีดยาได้ไหมนะครับหรือว่าอ่าเราต้องเลยออกอ่าตากเกสรเลยไปก่อนหรือว่าเราฉีดก่อนในช่วงของข้าวตากเกสรเนี่ยเป็นช่วงที่ถ้าถ้าถามต้อมนะต้อมไม่อยากให้ไปรบกวนเขานะครับเหลือเรื่องของพวกตัวยาที่มีอ่าค่อนข้างที่จะแรงนะครับถ้าเป็นไปได้เราต้องฉีดก่อนนะครับอย่างช่วงที่ตากเกสรเนี่ยที่จริงต้อมไม่ให้ไม่อยากให้ฉีดนะครับเพราะว่าต้อมจะฉีดช่วงข้าวกัดหางปลาทูโพเพอะไรเงี้ยเราฉีดได้เลยนะครับแต่ถ้าเขาตากเกสรอยู่นะครับแนะนำเลยห้ามฉีดดีกว่านะครับรอเขาออกออกหมดแล้วเนี่ยอย่างอย่างในรูปเนี่ยฉีดได้แล้วอย่างเงี้ยอ่าอย่างนี้ก็ฉีดได้ครับเขาออกหมดแล้วนะเกสรน่ะที่จริงเกสรน่ะอ่าถ้าเราจะฉีดนะครับเราฉีดได้แต่ช่วงเช้าเช้ามืดเลยพออากาศเริ่มสายๆเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฝนเหมือนกันนะครับ ถ้าตกตอนเช้าทั้งกลางวันเลยเนี่ยไม่ค่อยดีกับข้าวแต่ถ้าตกกลางคืนไม่เป็นไรอ่าอันนี้ก็ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่นะครับในช่วงข้าวอ่าตากเกสรเนี่ยเราเราต้องมาคุยกันอย่างนี้ก่อนว่าถ้าอ่ามีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องฉีดอย่างเช่นหนอนลงแมลงลงหรือเกี่ยวกับเรื่องของพวกเนี่ยแมลงทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจำเป็นจริงๆจะต้องฉีดเนี่ย ต้อมอยากจะให้ฉีดก็คือฉีดแต่เช้าเลยนะครับฉีดแต่เช้าเลยเพราะช่วงตากเกสรเนี่ยมันเป็นช่วงที่อ่อนแอของข้าวนะครับว่าอ่าเขาจะผสมเนี่ยมันจะติดหรือเปล่าเพราะบางช่วงเนี่ยถ้าเราไปฉีดตัวยาที่ค่อนข้างที่จะแรงหรือยาร้อนเนี่ยยาน้ำมันเนี่ยเอาง่ายๆ อ่าเกสรเขาจะไม่ค่อยติดเขาจะหลุดนะครับแล้วเขาก็จะทำให้เม็ดลีบนะครับเม็ดลีบเม็ดดำนะครับแล้วฝนนี่เกี่ยวไหมอากาศร้อนเกี่ยวไหมเกี่ยวครับยาเกี่ยวไหมเกี่ยวเกี่ยวทั้งหมดเลยคือควบคุมทั้งหมดเลยนะครับคราวนี้สภาพอากาศอะเราควบคุมไม่ได้แต่เราควบสามารถควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของพวกตัวยาที่เราจะฉีดได้นะครับว่าเราจะชวนฉีดยาเย็นช่วงไหนคือที่จริงยาเนี่ยแนะนำเลยนะถ้าฉีดอะต้อมอยากให้เป็นอ่ายาที่ค่อนข้างที่จะไม่อ่าไม่ค่อยแรงหรือเป็นยาสูตรเย็นนะครับที่สามารถฉีดได้ข้าวทุกช่วงระยะของเขานะครับเพราะว่าถ้าเราไปเลือกตัวยาที่เป็นยาที่แบบว่ายาร้อนอ่ะ ต้อมเคยนะครับไหม้เลยใบเหมือนกันนะครับใบข้าวเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ข้าวอ่าตากเกสรหรือสลัดเกสรเนี่ย เขาอ่อนแอมากแล้วช่วงนั้นเขาต้องการสั่งสมอาหารนะครับเพราะเพราะว่าเขาจะส่งไปหาอ่ารวงของเขาดังนั้นอันไหนที่อ่าเราพอที่จะ สังเกตดูว่าเอ๊ะข้าวช่วงนี้ไม่สมควรที่จะฉีดยาหรือข้าวช่วงนี้เราต้องบำรุงเขาให้ดีๆนะครับเราก็ดูเอานะครับแต่ถ้าสำหรับมือใหม่แนะนำนะครับไม่อยากให้ฉีดนะข้าวตากเกสรนะครับถ้าอย่างเงี้ยฉีดได้แล้วนะครับอย่างนี้ฉีดได้นะครับของต้อมมาต้อมต้อมฉีดแล้วนะครับเดี๋ยวต้อมรอรับก้มอีกทีนึงก็อีกประมาณเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับตอนนี้มันเจ็ดสิบสามวันนะครับดูแปดสิบวันก่อนนะครับเราจะฉีดพร้อม เจ บี นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของต้อมเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องของการฉีด ยาในช่วงข้าวตากเกสรนะครับฉีดได้ไหมฉีดได้เมื่อไหร่นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเรื่องฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอเป็นชุดนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมหรือจะเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก